ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่อง ที่สาม พระอุตตราเถรี ว่าด้วยสิ่งที่คร่ำคร่าคือชราว่าไว้ดังนี้ พระอุตตราเถรี ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระอุตตราเถรี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปริชินนมิทัง รูปัง โรคะนินทัง ปะพังคุนัง พิชติ ปูติ สันเทโห มรณันตัง หิชีวิตัง ดังนี้ รูปนี้แก่งอมแล้ว เป็นรังของโรค เปื่อย พัง กายของตนเป็นของเน่า จักแตก เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ดังนี้ พระเถรีอดอาหาร เพราะน้ำใจกรุณา ว่าไว้ดังนี้ ดังได้สดับมาพระเถรี มีอายุได้ ร้อยยี่สิบปี โดยกำเนิด เที่ยวบิณฑบาต ได้บิณฑบาตแล้ว เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ในระหว่างหนทาง ได้ถามโดยเอื้อเฟื้อ ด้วยบิณฑบาต เมื่อภิกษุนั้น ไม่ห้ามรับเอา ก็ถวายหมด ส่วนตน คืออาหารส่วนของตน ได้อดอาหารแล้ว แม้ในวันที่สอง แม้ในวันที่สาม ก็ได้ถวายภัตนั้นแก่ภิกษุนั้นนั่นแหละ ในทีนั้นเหมือนกัน ได้อดอาหารแล้วอย่างนั้น ดังนี้ ได้ฟังธรรมเทศนาบรรลุโสดาปัตติผล แต่ในวันที่แปดพระเถรีเที่ยวบิณฑบาต พบพระศาสดา ในที่แคบแห่งหนึ่ง จึงถอยหลังได้เหยียบมุมจีวรของตนที่ห้อยอยู่ ไม่สามารถตั้งตัวได้ จึงสวนล้มแล้ว พระศาสดาเสด็จไปสู่ที่ใกล้เธอแล้ว ตรัสว่า น้องหญิง อัตภาพของเธอแก่งอมแล้ว ต่อการไม่ช้านัก ก็จะแตกสลายไป ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถานี้ว่า ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปริชินนะมิทัง รูปัง โรคะนินทัง ปะพังคุนัง พิชติ ปูติ สันเทโห มรณันตัง หิชีวิตัง ดังนี้ รูปนี้แก่งอมแล้ว เป็นรังของโรคเปื่อยพัง กายของตนเป็นของเน่า จักแตก เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด ดังนี้ เนื้อความแห่งพระคาถานั้นว่า น้องหญิง รูปนี้ คือ ที่นับว่า สรีระของเธอ ชื่อว่าแก่งอมแล้ว เพราะความเป็นคนแก่ ก็รูปนั้นแล ชื่อว่าเป็นรังของโรค เพราะอัตถว่าเป็นสภาพที่อยู่อาศัยของ โรคทุกชนิด เปรียบเหมือนสุนัขจิ้งจอกแม้หนุ่ม เขา เรียกว่าสุนัขจิ้งจอกแก่ เถาหัวด้วนแม้อ่อน เขาเรียกว่าเถาเน่า ฉันใด รูปนี้ก็ฉันนั้น เกิดในวันนั้น แม้เป็นรูปมีสีเหมือนทองคำ ก็ชื่อว่ากายเน่า กายเปื่อยพัง เพราะอัตถว่า ไหลออกเป็นนิด กายของเธอนี้นั้นเป็นของเน่า พึงทราบเถิดว่า จะแตก จะแตก คือจะทำลาย ต่อการไม่นานนัก เพราะเหตุไร เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคำอธิบายไว้ว่า เพราะชีวิตของสรรพสัตว์มีความตายเป็นที่สุดทั้งนั้น ในการจบเทศนา พระเถรีบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้เป็นคาถามีประโยชน์แก่มหาชนเป็นอันมากดังนี้แล จบเรื่องพระอุตตราเถรีเพียงเท่านี้